ครับขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกรุ่นและผู้ปกครองผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วม งานเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านท่าตูมดอนเรือ ผู้ที่บอกอยู่ในเสียงจากครูบัณฑิต ชนะบุญอดีตครูโรงเรียนบ้านท่าตูมดอนเรือ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็น วนวนเวียนเวียนอยู่ในโรงเรียนคือเก่าก็คือเป็นกรรมการศึกษาชั้นพื้นฐาน ขอเชิญลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน นะครับหลังจากที่ห่างจากโรงเรียนไปนานแล้วก็มาร่วมสร้างถนน ปรับปรุงระบบไฟฟ้า คอนกรีต ให้กับลูกศิษย์ลูกหาของเราผู้ต่อไป หนึ่งในจากว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นเป็นวันเกิดโรงเรียนครบหนึ่งร้อยปี ร้อยปีก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผ้าป่าสามัคคีสร้างมาได้สี่เทื่อแล้วเทื่อแรกก็เป็นการสร้างผ้าป่ากรุงเทพ เก้าอี้จากกรุงเทพมหานคร โดยลูกศิษย์ลูกหาของเฮาครั้งที่สองก็เป็นผ้าป่าสร้างรั้วคอนกรีตหน้าโรงเรียน แล้วครั้งที่สามก็เป็น ผ้าป่าสามัคคีสร้างลานเพิดหน้าเสาธงและครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ นะครับก็มีการสร้างถนนคอนกรีตซึ่งยังบ่สำเร็จและก็โดยเฉพาะระบบไฟฟ้า เดี๋ยวนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่โรงเรียนมันหลายใส่พร้อมกันเกิดไฟตก เป็นปัญหากับการใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเพราะฉะนั้นขอเชิญลูกศิษย์ลูกหาผู้ปกครอง ที่มีใจบุญสุนทานเพื่อสร้างความเจริญให้กับโรงเรียนบ้านท่าตูมดอนเรือ มา ร่วมผ้าป่านำกันในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ